เตือน รายการต่อไปนี้ไม่ใช่รายการธรรมดา อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหา ตื่นเต้น เร้าใจเกินไปสำหรับเยาวชน ควรมีผู้ปกครองดูแลกันอย่างใกล้ชิด
หรือควรแอบดูกันอย่างมิดชิด ไม่ควรดูต่ำกว่าวันละสองครั้งโดยไม่แชร์
นะจ๊ะ
โอ
โอ้โห
้
กว่าจะผ่าน
ยกว่าจะเข้ามาได้อ่ะ
ผ่านประตูมันปวดเลยเนาะ
โอ้มันเจ็บไปหมดเลยอ่ะ
นี่เป็นเป็นเหมือนผมไหม
เป็นเป็นแบบเนี้ยตรงเนี้ย
ตอนตัวมันเปรี้ยๆมันมัน้เริ่มแบบมันมันพยุงตัวไม่ได้นะ
โอ ถูกถูกถูก
ปวดตรงไหนกันอะ
เอาตรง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 เนี้ยครับ
อ๋อ
แต่เมื่อกี้ทำไมหนูปวดแต่เอวก็ไม่รู้อ่ะ
เหรอพี่ว่าคงไหนคงโดนขอบประตูมั้ง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้อะไรมัน
ขอบประตู
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันกระแทกหนูแบบว่า
มันแข็งอะดิ เออ คงเป็นช่วงกรอนนะพี่ว่าเพราะกรอนมันจะ
ใช่ใช่ไซส์ประมาณ
ใช่ไหม
เป็นมันกรอนเหรอกรอน
ก่อน
คล้ายๆกรอน
เล็กๆกรอนเล็กๆใช่ไหม
เล็กกว่าก่อน
เฮ้ยเนี่ยเป็นเป็น
เล็กกว่ากรอนอีกนะ
หัวมันเอ้ยหัวลูกบิดเมื่อกี้มันใหญ่อยู่นะ
ไม่
เล็กนิดเดียว
นิดเดียว
เฮ้ยบ้า
แต่ว่ามันมันแข็งมากไง
อ๋อโอ้ย ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้เล็กไม่ว่าแต่ขอแข็ง
คือยังมีดีนิดหนึ่ง
ยังมีดียังมีดีจับมือเลย
นิดหนึ่ง
แล้วทำไมพี่ต้องชอบก่อนประตูด้วยอะ
อืม อ่ะก็คือมันก็ของเรามันจะแบบออกแนวแบบอย่างนั้นไง
เออ เออ เอององอ
อ่า
กรกรไม่งั้นมันมันใส่ลั่นก่อนไม่ได้
กรอนกรอน อา
นั่งก่ระแทกตึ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 กตรงเนี้ย
เออ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษเดี๋ยวพี่นวดให้อืม
เออเวลากระแทกตึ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 กนี่มันเจ็บไหม
มันก็ตกใจก่อน
อ่า
จึกแรกก็ตกใจ
อืมเพื่อตกใจ
อืม
สองก็ ตกใจต่อ
อ่ะ
ที่สามก็แบบเริ่มเปลี่ยนความรู้สึกละ
อืม เออเป็นไง
อ๋อเหรอเหรอ
เริ่มแบบจักรจี
จักรจีเอ้ยจักรจีเหรอ
เอาจะจะกระจีว่ะ เออพอ
อันที่สี่เริ่มติดละ
เอาแล้วสีน้ำติด
เอออยากให้กระแทกต่อละ
เอ้ย
เฮ้ยโอ้
แล้วพอพอห้าหกเจ็ดแปดเป็นไงห้าหกเจ็ดแปดเป็นไง
แล้วเริ่มเริ่มมีความสุข
เริ่มฟินเนี่ยเหรอ นี่เราคุยเรื่องอะไรกันนะโทษที
ก่อนประตู
ก่อนประตู
โอเคโอเคแสดงว่าพี่เข้าใจตรงกัน
คือ บางทีมันเป็นสนิม
อ๋อต้อง
มันก็จะเข้าไม่เข้า
อ่ากระแทกขึ้นกระแทกลง
กระแทก เออแต่พอเริ่มมันเข้าเรามีความสุขแล้วว่าว่า
มันก็ปั๊บ
เหมือนคนสักทำไปนานๆเจ็บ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 สักพักชอบ
ล็อกได้ เออ เออ
อ่าใช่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 
ติดเข็ม
มันอยู่ที่จังหวะการซอยไง
อืม อ่ามันต้องซอยให้แบบ
อืม
การซอยเข็ม
อ่าถ้าซอยต้องถ้าคือซอยจึ๊กอย่างเงี้ยมันเจ็บนะแล้วก็มันซอย
อู้ เพอเพอเพอโกรธด้วย
เอาโกรธนะ
เอ้าไม่หยุดอ่ะ
อ่านึกออกปะจึ๊ก
มันเจ็บแบบมันเจ็บก็
แล้วก็ จึ๊ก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 
แต่เจ็บนวลๆชอบเจ็บนวลๆหรือชอบเจ็บจุกๆ
อ่า ครับ
ชอบแบบกรประตูเมื่อกี้
อ๋ออ๋อไปงั้นเรากลับไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรากลับไปเริ่มต้นกันใหม่
กูว่าละ กูกะไว้แล้วใช่ไหม
ร้านอะไรทำไมก่อนประตูเสีย
เชื่อไหมเมื่อกี้ในใจนะอยากฟีดฟีดภาพไว้แค่นั้นเลยนะ
เออ
แล้วอยากค้างอยู่อย่างนั้นน่ะเป็นชั่วโมงชั่วโมงเชื่อไหม
เหรอ
จริง
คือไม่ไปไหนก็ได้
ไม่อยากไปไหน
ขอยืนอยู่อย่างนั้น
ขออยู่แค่ตรงนั้นอยู่แค่ตรงประตูอ่ะเมื่อกี้แบบ
แค่เป็นสัมผัสปลาย
โอ้โห นิดเดียวนะอีกนิดเดียวนะ
ๆเออความสุข
โอ้โหมันมันมันโอ้ย
เอางี้เดี๋ยวไอ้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 ท่อนนั้นอะท่อนเข้าประตูผมตัดคลิป
อ่า อ่า
ให้ต่างหาก
เออ
ซ้ำไปซ้ำมา
แล้วส่งให้พี่
ส่งให้
ส่งให้พี่ด้วยแล้วพี่ว่าถ้ารายการนี้นะจบสวยๆนะพี่ว่ากลับไปจบที่ประตู
อ่ะอ่ะ เอาเหรอ
พี่ว่าสวย
ผมจะฮาไง
อ่า
เอาเอางั้นเอางั้นเลิกกิน
เออ
ไปจบปิดรายการเลย
นะขอจบที่เดิมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเดินออกอยู่แล้วนี่
เออเดี๋ยวก็ต้องเดินออกอยู่แล้วเดินออกอยู่แล้ว
อ๋อโอเคคือใจเย็นๆอ่าได้ได้
อ่าแต่อันนี้ขอเปลี่ยนตำแหน่ง อ่าเดี๋ยวก๊อฟมาอยู่ซ้ายพี่ไปอยู่ขวาสลับกันเออ
อ่าได้ได้ได้อ่าอ่างั้นมาพูดถึงเรื่องกลอนประตูในวันนี้
เฮ้ย พูดถึงของที่นี่สิครับโอ้ยเรานี่จังหวะโอ้สุดยอดเลยอ่ะก๊อฟโอ้ย
พูดถึงของกินในวันนี้ดีกว่านี่หน้าตาน่ากินหมดเลยนะ
คือ
เนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นวาฟเฟิล แล้วก็เป็นชาเขียวถั่วแดงใช่ไหม
วาฟเฟิลสายเขียว
เหรอชาเขียวเหรอ
สายเขียว
อืม
เออแล้วก็อันเนี้ยนี่ลอดช่อง
อันเนี้ยลอดช่อง
แล้วมีถั่วแดงข้างล่างว่ะ
ลอดช่องถั่วแดงถูกต้อง
เฮ้ยแปลกว่ะ
อ่าอันนี้วาฟเฟิลเป็นวาฟเฟิลชาเขียว
เออ
อ่าส่วนอันนู้นน่ะ
อันนี้เค้กช็อกโกแลต
เค้กช็อกโกแลต
คือสามอันเนี้ยที่เราที่เราเอามานะครับเป็น signature ของที่ร้านเลยเขาบอก
คือมาต้องสั่ง
เขาบอกถ้าเกิดมาร้านมินคาเฟ่
อืม
แล้วไม่สั่งบะหมี่ฝั่งตรงข้าม
ถือว่าเหมือนมาไม่ถึงเออ
อะไรนะบะหมี่
สั่งบะหมี่ฝั่งตรงข้ามกินให้อิ่มก่อน
กินให้อิ่มแล้วเข้ามากินขนม
แล้วก็ข้ามฝั่งมากินในนี้เออ
ที่นี่ รับรองว่าคุณจะติดใจ
ครับผม
ติดใจอะไรบะหมี่เหรอ
เฮ้ยหัวไวหัวไว
มันไม่ช่วย
เออหัวไวคือคนเราไม่ต้องกินข้าวกินหวาน
อันนี้น่ากิน
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อืมนี่ก็คือน้ำอะไร
อันนี้ชันค่ะชันมะนาว
เออน่ากินน่ากิน
เออนี่ก็น่ากินนะ
อันนี้หนูไม่เอาละ
เอาไม่เอาเก็บอ่าเก็บไป
เอาไม่เอาหรอ
ไม่เอาพี่กินเลย
เก็บไปเก็บไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เรากินตรงนี้ป่ะ
ของหนู
ไม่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 เมื่อกี้ตอนกินกินยังไงเนี่ยเนี่ยกินให้พี่ดูนิดนึงอ่ะตอนตอนที่เราดูด
ใช่สิของน้องไง
อืม อืม
ไหนเราไม่โทษนะไม่เห็น
อืมอืม้
โอ
อืมอืมอืม
โทษนะลูกโอ
โอ้ยพอแล้ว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 โอ้ย้
้ โอ โอ้ยเรากินไม่เป็นนะโอ้ยตายแล้วเสียดายของ
อ้าวต้องกินยังไงอ่ะ
นี่
น้ำหกอ่ะจู่ๆหน่อย
โอ้
โอ้ยตายตายตาย
ป๋อง
โอ้ตาย
ไอ้ป๋อง
โอ้ตาย
ไอ้ป๋อง
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวน้ำน้ำมีน้ำไหม
ป๋อง
น้ำอยากให้มีน้ำหกบ้างจังเลย
ป๋องเดี๋ยวก่อนป๋องป๋องป๋องเรียกรถโรงพยาบาลเร็ว
อ่า
เรียกรถโรงพยาบาลเร็ว
ทำไม
กามหัก
โอ้ยอยากมีน้ำหกอุ้ยเอาน้ำมาหยดหยดตรงนี้โอ้
นมแข็งขนาด
เออ
ยโอ้
เออเออ
ยน้ำน้ำน้ำโอ้ยน้ำ
เอาโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ
กาแฟหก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 เออกาแฟหกกาแฟหกเออกาแฟหก
กาแฟหัวเออ เออมาเออ เออมา
เออเช็ดเออเช็ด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 
เออ
เช็ดเช็ดเช็ดอ่ะเออ
อ้าวสะอาดแล้ว เออทุย
ให้น้องก็เช็ดสิ
ก็ช่วยดูแลกัน
เมื่อกี้น้องโทษนะกินไงเมื่อกี้น้องกินอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก๊อฟมากินอย่างนี้ฮะกินผิด
ใช่ เราต้องกินยังไงอ่ะ
ต้องกินอย่างนี้
อ่ะ มุมมาม ปอง ปอง ไม่เอาเป็นคนมุมมามอ่ะ
กินต่อจากมึงก็ได้กูยอม
หลอดหนูยับเลย
เหรอ
หลอดยับเลยเหรอโอ้ย ขนาดหลอดยังยับขนาดนี้เลยอ่ะโอ้โห
ไหม
เอาฝากเก็บก่อนทีมงาน
อ่าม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 าอันนี้งั้นเราเริ่มชิมจากน้ำก่อนของผมน้ำมะนาว
เก็บนี่เก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อน ได้ อ่ะจานเก็บนี่ก่อน
เอออ่ะ
อืม
อ่ะไหนลองบอกซิน้ำเราเป็นยังไง
ครับผม
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
อืม
อัญชันมันไม่มีกลิ่นหรอ
มันต้องมีดิ
มีสิมันอาชันมะนาวด้วยนะเนี่ย
พี่ลองพี่ลองดมอัญชัน
อืม
โอ๊ยไอ้ปอง
ไอ้ก๊อฟมึงนะมึงเล่นจริงไปแล้วมึงเล่นจริงเลยนี่นะ
ไอ้ปอง
มันไม่มีกลิ่นจริงๆอ่ะ
ไอ้ก๊อฟนี่มึงนะ
อะไร
ไม่มึงเกรงใจเมียมึงบ้าง
มึงเห็นไหมเขาเอามือกูกดลงไป
ไหนกูขอดูทีนะที่เมื่อกี้อ่านเมื่อกี้ดูทีนี้เมื่อกี้ทำไงเมื่อกี้ทำไงเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ทำยังไงทำไง
เขาเอามือกดหัว เขาเอามือกดหัว
หนูอยากให้
อ่ะทำทำ
มันมีกลิ่นหรือเปล่า
อ่ะลองเราลองดูเดี๋ยวเราก็
อ่า
มันไม่มีกลิ่นจริงๆไม่เชื่อไม่เชื่อลอง
รู้ อ่ะเนี่ยเนี่ยเขาทำเงี้ย ไอ้ปองไอ้ปอง ไอ้ปอง นี่นะตอนผมเนี่ยนะผมยังรอแรงมือเขากดหัวเข้าไปของคุณเนี่ยแค่แตะคุณก็หัวไปแล้ว คุณเป็นคนอย่างเงี้ย คุณรอให้เขากดสิวะ
พี่
แล้ว
พี่มาพี่พี่ไม่เชื่อพี่มาลอง
เฮ้ยพอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาถึงนู่นแล้วอ่ะ
นู่นแล้ว
มันใจถึงว่ะเอ้าทำมันใจถึงมากกูถ่ายให้นะเออเออ
เอา
เฮ้ยไอ้นี่มันใจถึงเว้ยเฮ้ยเอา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 
เฮ้ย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 
เอาไอ้รุดไปรุดรุดไปได้รุดเออ
ไม่รู้ ไม่มีกลิ่นจริงๆไม่มีกลิ่น
เหมือนมันจะไม่อยากเล่นเว้ย
เออเออ
เหมือนมันไม่อยากเล่นเว้ย
เออมันมันจำเป็นอ่ะ
มันมีแต่รสชาติ
มันจำเป็นอ่ะ เอาเอาเอาออกก่อนเอาเอาหน้ากากก่อนเอาหน้ากากก่อน
มันเกิดรสชาติ เออเออเอออะไรยังไง
เหมือนมันไม่เชื่อเว้ย
หน้ากากอีกหนูเสียเปรียบเนี่ย
ไหนไหนมันยังไงนะมันยังไงนะ
เออมันยังไงนะเออ
มันยังไงนะ
มันมีแต่รสชาติ
เหรอ
เออ
กลิ่นเนี่ยยังไม่รู้สึก
เออ เออ
ยังไงวะนี่
แต่ว่าหนูว่าหนูเป็นไปคนเดียวหรือเปล่าต้องให้ให้คนอื่น
เอาลองลอง
เอาไหนลองดมสิ แหม
ได้กลิ่นปะ
นี่นี่มึงนานไหม
ไม่ได้กลิ่น
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้กิน โอ้อยากซ้ำเหรออยากซ้ำ
ให้ดมหน่อย
พอแล้ว
รายการแบบนี้นะมึงถ่ายบ่อยๆนะ
แต่อร่อย
มึงถ่ายบ่อยๆเฮ้ย โอ้ยชอบจังเลยนิ่มเนี่ยอุ้ยมัน double double เข้าไปอีกอะเมื่อกี้เนี่ย
นี่แต่เดี๋ยวหลังจากวันนี้นะผมว่า ผมว่ารายการเราจะทำยากนะ คนจะสมัครมาเป็นทีมงานกัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกินอะไรเนี่ย
อะไรที่น้องให้กินน่ะมึงกินไปเถอะเชื่อกู
กิน
อ่ะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ได้ไหม
กินได้
มันมีเคี้ยวจริงด้วย
อะไรจ๊ะ อุ้ยกินจากมือไม่เอาเพราะเมื่อกี้มือนี้เพิ่งให้พี่ป๋องไป
อืม
แล้วถ้าเกิดมาจากปากโอเค
มึงนะหนึ่งจะเอาสองนะ คนอย่างมึงนะ
ก็แบบผมเลย
เหมือนที่ร้านเนื้อเลยเนาะ
อืม
นั่นแน่
นี่ไงเอออะไรอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นก็น่ากินหน่อย
นั่นแน่ ติดใจ ติดใจ
เรียกติ๊บหนูพันหนึ่ง
อืม
อืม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 ไหนไหนยังไงนะยังไงนะมันยังไงนะ มันยังไงนะ
เดี๋ยวหนูว่า
ช็อกโกแลตไหมลูก
ช็อกโกแลตไหม
อ่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตเออ
อืมช็อกโกแลตก็ต้องอัน
กลัวพี่เคี้ยวจริงเหมือนพี่ป๋องไง
ใช่ไง
อืมอ่าเนี่ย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 
คนมันไม่ชอบมันก็ไม่ชอบนะอันเนี้ย
ก็เลยยังไม่กินนี่ไง
หนูก็ไม่กินเหมือนกันหนูไม่คิดว่าเขาจะเคี้ยว
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้เราเออเล่นแล้วเจ้ายศเจ้าอย่างเนี่ยกินไม่ได้ไงแค่นี้นิดหน่อยไงอืม โอ้ยสีนี่ไอ้ก๊อฟซีนขายซีนขายปุ้ยซีนขายซีนขายเลย
โอ้ยป๋องป๋องมึงมึงดูการลูด
เอ้ย
ช็อกโกแลตของน้องก่อน มึงดูการลูดของน้องก่อนป๋อง บอกเลยป๋องเทปนี้กูอัดมา
เร็วสิน้องมันชวนแล้ว
เออ
เออเอาสิ
ได้เหรอผมไม่แล้วว่า
ไม่ไม่
ได้เขาไม่เกลียดเขาไม่รังเกียจเขาไม่รังเกียจ
ไม่ว่า ไม่ว่าอะไร
เขาไม่ว่าเขาชอบอืม
เอาใหม่ก็ได้นี่นี่
โอ้มีอันใหม่ว่ะโอ
อื ม
อัน้นี้นี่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 
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าอันนี้ยาวหน่อยอ่า
โอ้ยิ่งยาวเออโอ้ โอ้โอ้
โอ้ยตายแล้วไอ้คุณเอ้ยขอโทษนะลูกนะ โอ้ยโอ้ยไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยมึงดูไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยมึงดูสิวะ
พี่ป๋องเป็นเบาหวานพี่ป๋องห้ามกินหวานนะคะ
จ้ะ อ๋อฝั่งกูก็ไปซาแหน่ ฝั่งมึงก็ช็อกโกแลตปากจะชนกันอยู่แล้วโอ้ยตายแล้วอืม
อยากได้ผมใหม่
กูยังไม่ตายจะเอาผัวใหม่แล้วไปเซ็นกับกูมาเสร็จปุ๊บยังไงจะให้กูตายวันนี้วันพรุ่งเลย
หนูเอาซาเล้งเก็บไว้พี่ได้คันหนึ่ง
อ่า
ซีวิคโคเช่นเอานะ
แล้วเดี๋ยวจะไปเอาบ้านมันอีก
ใช่
โอ
เอาผัวใหม่เลย
้
ฝากกดไลค์ กดแชร์
เออ
ขายดีมากเลยใช่ไหมพี่ก๊อฟขอถามหน่อยจีแปดสิบแปด
มันขายดีก็ขายมาสามปีแล้ว
สามปีแล้วเหรอ
ขายมาสามปีแล้ว
สามปีแล้วเหรอ
พี่
แล้วแล้วเรากล้าพูดเพราะว่าเราเป็นเจ้าของจริงๆไงคือผมมาเป็นกรรมพันธุ์กรรมพันธุ์ก็คือมันก็เริ่มร่วงเริ่มบางตั้งแต่ประมาณสักสามสิบแบบไปละ
อืม
ของคุณพ่อก็เริ่มมาละเริ่มไป
แล้วไงต่อ
ใช่ของพ่อไปลึกเลยนี่แหละ
ไปละ
อ่าอ่า
เพราะนั่นคือของผมมาเป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้ว
อ๋อ
ว้าย
คือก่อนเหรอพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
คือเป็นขนาดนี้เลยไปหาหมอไปรักษา
เอ้ย เดี๋ยวก่อนอันนี้พี่คือสมัยก่อนพี่แบบไปไกลเนาะ
ที่เราอยู่ได้มาสามปีมันเป็นเพราะว่าคือลูกค้าพอใช้แล้วเขาส่งรีวิวของจริงเข้ามาครับ
ค่ะ
สุดท้ายพอคนเข้าไปดูรีวิวมาก็คือแบบมันคือของจริงอ่ะมันก็เลยเชื่อถือแล้วก็บอกต่อกันไปเอง
ฮะ ส่วนผสมหลักในนี้มีอะไรบ้างพี่ก๊อฟค่ะ
ก็สารสกัดธรรมชาติเลยหลักๆแอปเปิลเขียว
ฮะ
ตัวนี้สั่งมาจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็จะมีพวกตัวโสมสกัดจากเกาหลี
อือหือ
ค่ะ
มีหอมแดง
ค่ะ
ค่ะ
มีคาวพลูคือทั้งหมดที่มาผสมนะครับคือมันหลายตัวมากแต่ว่าเราโฟกัสไปที่รักษารากผม
ค่ะ เวลาใช้ต้องใช้หยดเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยครับประมาณนี้ครับแล้วก็แล้วก็
ไม่ถูเหรอ
อ๋อ
ให้มันซึมลงไปรากผมแค่นั้นเอง